สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ DITP ชี้ช่องการค้า โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ และสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลสาระประโยชน์ดีๆสำหรับผู้ประกอบการ และสำหรับผู้ที่สนใจธุรกิจส่งออกมาฝากกันเหมือนเคยค่ะ
การก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปลายปี สองพันสิบห้า ถือเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย เนื่องจากอาเซียนเป็นตลาดส่งออกสำคัญอันดับหนึ่งของไทย ประกอบกับมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาบุคลากรจึงเป็นการสร้างรากฐานที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมของนิสิตนักศึกษา ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าอย่างมั่นคง กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศโดยคณะทำงานบุกเบิกตลาดอาเซียน จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรรองรับการเปิด AEC ร่วมกับสถาบันการศึกษาไทยซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและสถาบันการศึกษาไทย สิบสี่ แห่ง ได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยพายัพ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เพื่อเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาและก้าวเข้าสู่วัยทำงานจริงในอนาคต ได้ใช้โอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ด้านการค้าระหว่างประเทศผ่านการร่วมฝึกปฏิบัติงาน ณ สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญ และยังเป็นโครงการต้นแบบของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในกลุ่มนิสิตนักศึกษาโดยนิสิตนักศึกษาสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สถาบันที่ตนศึกษาอยู่จากนั้นสถาบันการศึกษาจะพิจารณาคัดเลือกผู้แทนของแต่ละสถาบัน ซึ่งนิสิตนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจะได้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติงานณสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้แนวคิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรรองรับการเปิด AEC ยังสามารถนำไปต่อยอดขยายผลไปสู่การพัฒนาทักษะบุคลากรในด้านการค้าระหว่างประเทศของภูมิภาคอื่นๆต่อไปเพราะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมีเครือข่ายสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกว่า หกสิบสอง แห่งทั่วโลก มีเครือข่ายบริษัทไทยที่ไปลงทุนในประเทศต่างๆ ดังนั้นการสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพสูงจึงเป็นการตอบสนองความต้องการทั้งภาครัฐและเอกชนในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตให้ยั่งยืนต่อไป
เรายังมีข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการส่งออกมาฝากกันนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดิ ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหกเก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ